สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้เราก็มาพบกับช่องสายรุ้งเองค่ะอีกแล้วครับ ว่ามีเรื่องราวข่าวอะไรมาบอกกล่าวแก่พ่อแม่พี่น้องบ้าง จองข้ามปีเกษตรกรชาวสวนยางพารา ต่างได้รับคำสั่งซื้อน้ำยางสดจากคู่ค้ายาวข้ามปีไปถึง 2565 เลยทีเดียวเพื่อนำไปผลิตถุงมือยางทางการแพทย์จำนวนมากนั่นเอง ทั้งอิสานเหนือแห่ทำน้ำยางสดแทนยางก้อนถ้วยกันเป็นแถวแล้ว ก่อนอื่นจะเข้าเรื่องราวก็ช่วยกดและก็ติดตามให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ น้ำยางสดออเดอร์พุ่งข้ามปีอิสานเหนือรับมือน้ำยางสดแทนยางก้อนถ้วยได้ราคาดีกว่าสูงกว่าบริษัทยางแห่ตั้งถังน้ำยางสดขนาด 200 ลิตรให้เกษตรกรพร้อมมารับตลาดกลางยางพาราใต้ยางแผ่นดิบยางรมควันร่วงลงจากเดิม 2,000 ถึง 4,000 ตันตอนนี้เหลือไม่ถึง 10 ตันนั่นเอง แหล่งข่าวจากเครือข่ายสถาบันเกษตรกรชาวสวนยางพาราแห่งประเทศไทยระดับเขต เปิดเผยกับประชาชาติธุรกิจว่าขณะนี้ตลาดมีความต้องการน้ำยางสดสูงมากๆต่อเนื่องมาเกือบ 2 เดือนแล้วส่งผลให้ชาวสวนยางพาราทางภาคใต้ ตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือที่ผลิตยางก้อนถ้วย ได้เริ่มหันมาทำน้ำยางสดโดยกลุ่มสถาบันเกษตรกรสหกรณ์วิสาหกิจชุมชนและอื่นๆจะรวบรวมน้ำยางสดนำส่งโรงงานอุตสาหกรรมแปรรูปน้ำยางข้นไปยังจังหวัดบุรีรัมย์และบางส่วนนำไปแปรรูปเป็นยางเครปทั้งนี้เพื่อนำไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์เสานำทางและอื่นๆของกระทรวงการ คมนาคมนั่นเองตามนโยบายของรัฐบาลที่ส่งเสริมการใช้ภายในประเทศ โดยทางบริษัทอุตสาหกรรมแปรรูปน้ำยางข้นได้เข้าซื้อน้ำยางสดโดยมอบถังน้ำยางสดให้ขนาด 200 ลิตร พร้อมแอมโมเนียไว้กับชาวสวนเพื่อสะสมน้ำยางสดให้ได้ประมาณ 200 ลิตรทางบริษัทจะใช้รถพ่วงหัวลากไปบรรทุกประมาณ 140-200 ถังส่งไปยังจังหวัดระยองเพื่อนำเข้าสู่โรงงานอุตสาหกรรม แปรรูปน้ำยางข้นส่วนชาวสวนภาคอีสานภาคเหนือจะทำยางก้อนถ้วยเป็นหลักนั้นเพราะยังไม่มีโรงงานอุตสาหกรรมแปรรูปน้ำยางข้นแต่พอมีบ้างที่ผลิตเป็นน้ำยางสดเพื่อทำถนนพาราซอยซีเมนต์นั่นเอง สำหรับราคายางก้อนถ้วยก่อนเกิดโควิด 2019 ภาคอีสานภาคเหนืออยู่ที่ 15-16 บาทต่อกิโลกรัม และขณะนี้ยางก้อนถ้วยได้ขยับไปอยู่ที่ 18-19 บาท 20 บาทต่อกิโลกรัม ในขณะที่น้ำยางสดราคาก็ประมาณ 44-45 บาทต่อกิโลกรัม แหล่งข่าวกล่าวต่อไปว่าทางภาคอีสานและภาคเหนือขณะนี้ยังเปิดกรีดหน้ายางพาราไม่หมดรอให้ฝนตกก่อนเพื่อให้หน้ายางพาราอ่อนนุ่มประกอบกับแรงงานกรีดยางขาดแคลนซึ่งส่วนมากเป็นแรงงานจากประเทศเมียนมา ได้ทยอยกลับประเทศและไทยยังปิดประเทศแต่ได้โทรศัพท์มาสั่งจองสวนยางกันไว้แล้ว ขณะนี้มีการซื้อน้ำยางสดกันเป็นจำนวนมากบางบริษัทถุงมือยางมีออเดอร์มาถึง 1,000 ล้านกล่องและบางรายถึง 5,000 ล้านกล่องและบางบริษัทมีออเดอร์ยาวข้ามปีไปเลยถึง 2564 ถึง 2565 นายกัมปนาทวงศ์ชูวรรณผู้จัดการกลุ่มเกษตรกรทำสวนทานน้ำทิพย์สถาบันเกษตรกรแปรรูปยางพาราส่งออกรายใหญ่ทางภาคใต้ เปิดเผยกับประชาชาติธุรกิจว่าน้ำยางสดราคาขยับสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยขณะนี้ราคานิ่งอยู่ที่ 44-45 บาทต่อกิโลกรัมขณะที่ยางรมควันราคาอยู่ที่ 43 บาทต่อกิโลกรัมและยางแผ่นดิบที่ 40 บาทต่อกิโลกรัมซึ่งเป็นภาวะที่น้ำยางสดราคาสูงกว่ายางแผ่นดิบยางรมควันมาเกือบ 2 เดือนแล้วจาก ปัจจัยน้ำยางสดต้องการนำเข้าสู่โรงงานแปรรูปอุตสาหกรรมน้ำยางข้นเพื่อเป็นวัตถุดิบนำเข้าสู่โรงงานอุตสาหกรรมแปรรูปถุงมือยางตอนนี้บริษัทต่างๆมีออเดอร์น้ำยางสดในกลุ่มและเครือข่ายไปจนถึงกลางปี 2564 นั่นเอง โดยมีการสั่งจองล่วงหน้าพร้อมวางเงินมัดจำซึ่งจากความต้องการน้ำยางสดได้ส่งผลให้ตลาดกลางยางพาราในจังหวัดภาคใต้เช่นตลาดกลางพาราจังหวัดสงขลานครศรีธรรมราชสุราษฎร์ธานีภาพรวมมียางแผ่นดิบยางรมควันมีไม่ถึง 10,000 กิโลกรัมต่อวันหรือประมาณ 10 ตันต่อวันจากเดิมที่มียางแผ่นดิบยางรมควันประมาณ 2 ล้านกิโลกรัมถึง 4 ล้านกิโลกรัมต่อวันหรือประมาณ 2,000 ตันจนถึง 4,000 ตันต่อวันนั่นเองส่วนจะเป็นไปได้หรือไม่เมื่อสวนยางพาราที่กำลังว่างอยู่จะมีแรงงานจากเขตเมืองที่ตกงานที่บริษัทโรงงานและสถานประกอบการหยุดและปิดกิจการจะหันกลับมากรีดยางพาราหรือไม่ตรงนี้ยังไม่มีข้อมูลเฉพาะในพื้นที่ ทางด้านนายสมพงษ์ราชสุวรรณประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มน้ำยางบ้านพรุเตียวตำบลนาทวีอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลาเปิดเผยว่าขณะนี้เกิดความต้องการน้ำยางสดมากกว่ายางแผ่นดิบและยางรมควันตลาดการค้าน้ำยางสดมีการแข่งขันกันรับซื้อจึงทำให้ราคาได้ขยับขึ้นมาโดยเฉพาะประเทศมาเลเซียต้องการเป็นจำนวนมากนั่นเองครับผมขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมและรับฟังครับ